จริงๆแล้วเนี่ยอย่างตัวเราเองเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบแบบแนวสอนเป็นทุนเดินอยู่แล้วนะ
อ่า
แต่ก่อนเนี่ยก็คือจริงๆก็เป็นอาจารย์ก่อนแต่เป็นอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับวิชาพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกสื่อสารอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้วิชาที่เกี่ยวกับสอนการตัดต่อ DaVinci Resolve เลยแต่เหตุผลที่มันมาทางนี้เพราะว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบชอบท่องเที่ยว ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อ๋อ ครับ
ทีนี้มันก็หนีไม่พ้นไอ้การตัดต่อแต่งรูปใช่ไหมถึงจุดที่เราแบบรู้สึกว่าอ๋อเราอาจจะต้องหาโปรแกรมตัดต่อวิดีโอสักอันซึ่งมันมาเจอเนี่ย DaVinci Resolve เนี่ยและหลังจากนั้นก็จริงจังกับมันเลยตลอดเลย
เพราะว่านิวจำได้ว่าตอนแรกนิวเจอพี่กุ้งครั้งแรกก็คือคลาส Train the Trainer เนาะ
ใช่
จำได้ว่าพี่กุ้งเคย present ไว้เลยว่าพี่กุ้งอ่ะทำเพจท่องเที่ยว
ใช่เพจที่ทำเนี่ยนอกเหนือจากเพจที่สอนแล้วเนี่ยก็จะมีเพจท่องเที่ยวอย่างที่บอกไปก่อนเมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกว่าชอบถ่ายรูปชอบท่องเที่ยว
อ่ะ แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าจารย์กุ้ง
อ๋อจริงๆไอ้คำนี้มันก็มีที่มาอยู่คือแต่ก่อนตอนไปสอนอะแล้วพอเราสอนเสร็จพอไม่ได้สอนต่อเราก็จะมาเจอลูกศิษย์ของเราที่เคยสอนไปใช่ไหมเขาก็จะเรียกอาจารย์อาจารย์อาจารย์เราก็เลยบอกเขาว่าเอ้ยบางลูกศิษย์บางคนเขาก็เป็นพี่เราเนี่ยนะก็บอกว่าอุ้ยไม่เอาอย่าเรียกอาจารย์ตอนนี้ไม่ได้สอนแล้วเราแบบ
อืม
ไม่ได้สอนมานานแล้วเรียกอาจารย์เฉยๆก็ได้ก็บอกสักพักเขาบอกโอเคอาจารย์ก็อาจารย์เขาก็เรียกอาจารย์แล้วก็ตั้งแต่ทำงานใหม่ๆเพื่อนๆที่ทำงานเรียกนี้มาตลอดเลย
เพจพี่กุ้งทำเพจอะไรบ้างตอนเนี้ย
ก็คือไอ้เป็นตัวเป็นการเป็นงานที่สุดก็คือเพจจารย์กุ้งนี่แหละซึ่งเพจเนี่ยก็คือจะสอนเกี่ยวกับ DaVinci Resolve ทั้งหมดเลย แล้ววิธีการสอนคือเราจะไม่ได้สอนเหมือนเพจอื่นคือแบบเราจะสอนอะไรที่มันถือว่าง่ายมากสังเกตคลิปในช่องก็จะเป็นคลิปที่มีแค่3นาทีหรือ5นาทีไม่เกินนี้คือเราจะเน้นสอนแบบสั้นๆที่มาทำไมมันถึงต้องเกิดเพจนี้ก็คือเอาตรงไหมคือแบบโมโหอ่ะ <laughs> คือโมโหอ่ะ
โอ้โห
ใช่โมโหเกิดจากความโมโหรู้สึกว่าคือแบบตัวเราเองอ่ะ
อ่ะ
แต่ก่อนเราใช้โปรแกรมมาหลายตัวนะก็เลยหาไปหามาจนเจอโปรแกรมเนี้ย
อืม
ซึ่งเรารู้แล้วว่าเฮ้ยนี่แหละใช่เราต้องหยุดกับมันแหละพอเราเริ่มมาโปรแกรมมาใช้ใหม่ๆเราก็งงใช่ไหมก็เลยไปหาคนสอนหาเมื่อไหร่ก็ไม่เจอไอ้สิ่งที่เราอยากรู้ก็ไม่มีใครรู้ก็เลยเอางี้มางั้นสอนเองดีกว่าสุดท้ายก็เลยต้องสอนเองนี่แหละคือที่มาจากความโมโหที่ไม่มีใครสอนสอนเองก็ได้วะอะไรเงี้ยแล้วก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งเวลาแบบเราไปเจอคลิปอื่นที่สอนนะทั้งไทยและเทศนะส่วนมากมันยาว <laughs> มันยาวแล้วแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเราต้องไปกดเลื่อนหาเลื่อนหาใช่ไหม
อ่ะ
เราก็คิดว่าถ้าเราทำเราจะไม่ให้คนกดอย่างนั้น คือแบบดูนี่แค่นี้พอ3นาทีจบเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่า
อืม
user หน้าใหม่ที่เขามาใช้ DaVinci จริงๆเขาก็แบบยังสับสนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเทียบกับโปรแกรมอื่นก็ไม่ได้ตลาดเท่าเนาะซึ่งเราทำเองก็ได้ให้เขาแบบเข้าใจได้ง่ายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อืม อ่ะแล้วเพจท่องเที่ยวตอนนี้ที่พี่กุ้งทำชื่อเพจอะไรครับ
พาเลาะเจอร์นี่จริงๆแล้วเนี่ยนี่ไม่ได้ทำคนเดียวนะทำกับน้องๆที่ทำงานก็มีแค่นี้แหละมีแค่จารย์กุ้งกับพาเลาะเจอร์นี่ซึ่งก็มีทั้ง Facebook กับ YouTube หลักๆจะมีแค่นี้ ที่ใช้หลักๆเลยนะ
จริงๆพี่กุ้งก็คือ ร่วมกับเราเนาะกับ WOZ Training นะครับในการจัดคอร์สต่างๆนะครับถามพี่กุ้งนิดนึงทำไมพี่กุ้งถึงมาสอนที่ WOZ
คือจริงๆเราอยากจะสอนอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสมาชิกเพจทุกเพจเขาแบบ request มาเลยบอกว่าเขาอยากจะให้เราเปิดคอร์สแบบเขาอยากเรียนมากเขาอารมณ์แบบเขาดูแล้วเขาเข้าใจเฮ้ยเขาอยากเรียนที่อะไรที่มันมากขึ้นกว่านี้เขาก็เลยทัก inbox มาใช่ inbox นี่ตอบทุกวันแบบ
คืออยากเรียนเป็นคอร์สยาวๆเนาะ
inbox แตกอะคือแบบ เมื่อไหร่จะสอนครับเมื่อไหร่จะสอนสุดท้ายก็เลยคิดไปคิดมาพอดีน้องป่านมาทักเอาด้วยไหมเอาก็เอา <laughs> ต้อง
ก็แบบง่ายๆ
มากับวอสไหมเอาไหมเอาเอาก็เอาใช่
ง่ายๆแบบรวดเร็วเลยเนาะ
ก็พอดีลงตัว